สรยุทธยังไม่รับเลี้ยงน้องวัวตัวตึงพร้อมเผยโฉมสมาชิกใหม่ตัวจริง หลังจากที่เมื่อวานนี้แฟนๆรอชมความน่ารักของน้องวัวน้อยตัวตึงที่มาเผยโฉมในรายการโหนกระแสและหนุ่ม กรรชัยได้อุ้มลูกสุนัขเฟรนช์บูลด็อกสีขาวดำขึ้นมาพร้อมบอกว่าตัวนี้คุณสรยุทธจองแล้ว จะเอาไปแทนลำดวนสุนัขสุดรักที่เพิ่งจากไปแต่ทว่าล่าสุดสรยุทธเผยว่ายังไม่ได้รับเลี้ยง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยได้เชิญคู่กรณีในคดีเอาสุนัขมาจำนำมาเป็นแขกรับเชิญพูดคุยในรายการเพื่อเคลียร์ประเด็นที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่แย่งซีนรายการเมื่อวานนี้สุดๆคือการเปิดตัวลูกสุนัขสองตัวตัวสีดำคุณหนุ่มกรรชัย รับเลี้ยงเองและบอกว่าตัวสีขาวดำนี้คุณสรยุทธจองแล้วจะเอาไปแทนลำดวน ซึ่งที่กลายเป็นไวรัลเพราะเจ้าวัวน้อยทำหน้ามุ่ยจนกลายเป็นภาพดัง คนแห่แซวว่าต้องเป็นว่าที่ตัวตึงตัวต่อไปแน่ๆและเข้าไปถามสรยุทธในอินสตาแกรมว่าตั้งชื่อน้องว่าอะไร พร้อมรอชมภาพความน่ารักรักของทั้งคู่ทว่าล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการในช่วงกรรมกรข่าวคุยนอกจอสรยุทธ เผยว่ายังไม่ได้รับเลี้ยงเจ้าวัวน้อยต้องดูความพร้อมของตัวเองก่อน ได้อุ้มแล้วน่ารักมากๆน่าตึงจริงแต่ยังไม่ได้รับเลี้ยงเพราะกลัวไม่มีเวลาดูแลเวลาไม่อยู่บ้าน ตนไม่ได้มีแม่บ้านประจำมีแต่แม่บ้านไปกลับจะรับเลี้ยงก็ต้องดูความพร้อมด้วย และยังได้เผยโฉมสมาชิกใหม่ที่แท้จริงเป็นสุนัขชื่อชบาที่คุณชูวิทย์มอบให้ และยังหนักใจอีกเรื่องคือคลินิกสัตว์โน้มน้าวให้เลี้ยงน้องแมวอีกตัวซึ่งยังไม่ตัดสินใจรับเลี้ยง แต่ตั้งชื่อไว้แล้วว่าเลอา